อ่าค่ะอ่ะพี่หนุ่มถามพี่ไปทำอะไรมาหล่อขึ้น
ครับ ก็ดูแลตัวเองมากขึ้นครับ
อ่า
เพราะว่าต้องเตรียมตัวกับงานใหญ่ปลายปีนี้ฮะ
อ่า
ก็จะเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ ทุกๆคนก็คงจะทราบดีอยู่แล้วนะฮะ อโศกเจอลาดพร้าว
ใช่อันนี้เราเราฟิตเรา
นะครับ ครับ
เตรียมพร้อมแค่ไหนสำหรับตอนตอนนี้แล้ว
ก็เตรียมพร้อมในเรื่องของการโปรโมทก็ไปถ่าย ad ถ่ายตัว teaser อะไรครบทุกอย่างแล้วครับ
ค่ะ
ก็คิดว่าคงจะได้ชมกันประมาณตุลาคมนะฮะแล้วก็ละครก็ปิดกล้องไปแล้วสองเรื่องนะครับ
อ่า
ค่ะ
ของทางช่องวันกับช่องแปดก็คงจะได้ชมเร็วๆนี้ครับ
คือเหมือนตอนนี้แต่
ว่างานแน่นมาก
แต่ละคนต่างต้องรีบเหมือนทำให้ตัวเองดูเด็กเพื่อที่จะไปสู้กันในบน
ดู ดู fresh
อ่า
คอนเสิร์ต
เอ่อก็ไม่ก็ไม่เชิงเด็กครับ แต่เพียงแต่ว่าก็ต้องปรับสภาพสำหรับการ
เปล่าเปล่า
พร้อม
การยอมรับ
อืม
ว่าเออเรามาทำทรีทเมนต์ให้กับตัวเองบ้าง
อ่า
อ่า
ดูแลตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ในในในวัยที่อายุขนาดนี้นะครับครับ
ค่ะ
เตรียมไปขิงใครเป็นพิเศษในคอนเสิร์ตป่ะคะ
ในคอนเสิร์ตใหญ่
ไม่มีอะฮะ ส่วนใหญ่ก็เป็นพี่เป็นน้องทั้งนั้นแหละครับ
อ่
ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าเออเราเราไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะได้มีโอกาสยืนอยู่บนเวทีเดียวกัน
า
ค่ะ
อืมจะมีจะมีแบบโชว์ step dance หรืออะไรแบบเซอร์ไพรส์ไหม
ไหวไหมคะ
อันนี้ต้องต้องเก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์ครับ
อ่า
เพราะว่าตอนนี้เขา match match กันหมดแล้วฮะ
ค่ะ
เป็นแบบ round up แล้วว่าใครเจอใคร
เออ
อ่า
คู่คู่เรา
ครับ
คู่คู่เราที่ที่ที่เราได้
เป็นไงคะ spoil หน่อย ใช่
ของผมก็ได้เรื่องอยู่ฮะ
match เขา อ่า
สมน้ำสมเนื้อ
ค่ะ
ครับ
คิดว่าแบบ
สู้ไหวสู้ได้
ก็คิดว่าคิดว่าคงถูกใจแฟนๆ
สู้ไหว ค่ะ
ครับ
อืม
ตอนนี้ต้องแบบ
จะจะได้เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแน่ๆของที่พี่พี่หนุ่มเคยทำ
ทุกอย่างเลยครับ
อืม
ทุกอย่างเพราะว่าแม้ว่าจะเป็นนักร้องสคริปต์ต่างๆ หรือว่าเอ่อการทำงานในรูปแบบใหม่
นะ
เราก็ได้มีโอกาสได้ทำงานกับน้องๆรุ่นใหม่ที่เป็น production ด้วย
อืม
นะ
นะฮะมันก็เป็นสิ่งต่างๆที่เราได้เรียนรู้ใหม่ว่าอ๋อวันนี้มันเป็นแบบนี้แล้วอย่างเงี้ยฮะต้องทันต่อต่อน้องๆที่เขาทำงาน
ค่ะ
ครับผม
อืมครับอ่ะ
ค่ะก็คือไม่ใช่แค่แฟนคลับตื่นเต้นตัวศิลปินเองก็ตื่นเต้นไม่แพ้แฟนคลับ
ใช่ครับใช่ครับ จากที่เคยแบบว่าเราอยู่ตึกเราอยู่ตึก อาร์ เอส เปิดเพลงแกรมมี่ฟัง <laughs> อยู่ตึกแกรมมี่เปิดเพลง อาร์ เอส ฟัง
อ่า
วันนี้อาจจะแบบยังไม่รู้ว่าใครต้องร้องเพลงใครด้วยซ้ำ
เอ
อ๋อ
ฮะ
อ
มันมันตรงนี้
ใช่ฮะ
ครับ
อืม
ครับ
อ่ะเรื่องนี้
ครับ
เรื่องของอดีตภรรยา
ครับ อ๋อครับ ก็ต้องขออนุญาตเรียนชี้แจงอย่างนี้นะครับ ก็เอ่อ ผมอะทำหน้าที่ของพ่ออย่างดีที่สุดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สามารถติดตามเรื่องของผมได้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook ต่างๆนะครับ แต่ในส่วนที่จะบอกว่าอะไรก็ตามเนี่ย ผมก็ขออนุญาตเรียนว่า ผมไม่ได้เป็นอย่างที่ข่าวที่ถูกให้มาแค่นั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต้องเรียนตามตรงว่าวีจิเริ่มโตแล้วครับ ปีนี้สี่ขวบละขึ้นอนุบาลสองละ ผมคงต้องขออนุญาตพี่ๆทุกๆคนด้วยนะครับ เพราะว่าอยากจะให้น้องเสพในสิ่งที่ดี
กังวลเรื่อง
นะครับ
เรื่องข่าวจะไปกระทบกับน้องใช่ไหมครับพี่
เอ่อผมกังวลอยู่แล้วผมเป็นพ่อ
ค่ะ
ครับ ผมถึงขออนุญาตพี่ๆว่าเอ่อให้เขาได้ดูในสิ่งที่เขาควรจะดูดีกว่า
คือหลังจากนี้อาจจะไม่ออกมาโต้กลับหรือโต้แย้งในสิ่งที่ไม่ดีออกแล้ว
เอ่อผมผมไม่โต้กลับมานานแล้วครับ
อืม
ครับ
อย่างอย่างพี่หนุ่มเองจะมีวิธีจัดการยังไงกันไหมคะถ้าถ้าสมมติว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่หยุดอะไรเงี้ย
ก็ต้องจัดการตรงนี้ก่อนให้หยุดถามก่อนครับ ครับ
แต่เหมือนทางนู้นเขาก็ออกมาเหมือนมีช่องทางตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็อย่างที่บอกไปครับว่าผมผมก็ต้องขออนุญาต
จะไปจบที่ศาลเหมือนที่เขาบอกไหมคะ
แสดงว่าไม่ได้ฟังคำตอบผมเลยนะ <laughs>
อ่า
พี่พี่หนุ่มกลัวไหมคะพอต้องมันมีข่าวมาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันทำให้แบบอาจจะกระทบกับงานเราหรือแบบน้องวีจิอาจจะแบบว่า
ครับ เอ่อผมว่าความจริงก็เป็นความจริงครับ แล้วก็สิ่งที่สิ่งที่มันเป็นตัวผมอะมันก็เป็นสิ่งที่มันเป็น realistic อยู่แล้วเป็นความเป็นจริงอยู่แล้วในชีวิตอะ Instagram ลงไปหน้าตาก็ไม่ได้แต่งหรอกบางทีมาส่งลูกหรือทำอะไรก็เห็นอยู่แล้วว่าอยู่กินกันยังไงทานข้าวยังไงอะไรยังไง